สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้ คุณครูป๊อปจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ความหมาย การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เป็นการอ่านอย่างไตร่ตรองพิจารณาเหตุผล แล้วตีความหมายของข้อความ เพื่อแยกให้ได้ว่า ส่วนใดเป็นข้อเท็จจริง ส่วนใดเป็นข้อคิดเห็น เพื่อให้การรับสื่อเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไป เรามาดูลักษณะข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงกันเลยค่ะ 1. มีความสมเหตุสมผล 2. มีความเป็นไปได้ 3. มีหลักฐานเชื่อถือได้ 4. มีความสมจริง ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่า พยัญชนะไทยมี 44 ตัว คือข้อเท็จจริงใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะพยัญชนะไทยจะมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เขาบอกว่า พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก จริงไหมคะเด็กๆ ตัวอย่างที่ 3 การตัดต้นไม้ทำลายป่าทำให้เกิดภัยแล้งได้ นักเรียนลองพิจารณาข้อความนี้ดูนะคะ ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ และตัวอย่างที่ 4 นะคะ เมื่อข้าวราคาตกต่ำ ชาวนาจะมีรายได้ลดลง ลำดับต่อไป เรามาดูลักษณะข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นกันต่อเลยนะคะ ข้อที่ 1 การแสดงความรู้สึก 2. แสดงการคาดคะเน มีคำว่า คง คงจะ น่า น่าจะ 3. แสดงการเปรียบเทียบ 4. เป็นข้อเสนอแนะหรือแสดงความคิดเห็นของผู้พูดเอง จะมีคำว่า ควร ควรจะนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 วิชาภาษาไทย เรียนสนุกที่สุด ตัวอย่างที่ 2 น่านเป็นจังหวัดที่สวยงาม น่าอยู่มาก ตัวอย่างที่ 3 เขาเชื่อว่าสีเขียวคือสีนำโชค ตัวอย่างที่ 4 ทับทิมเป็นคนที่สวยที่สุดในห้อง ตัวอย่างที่ 5 เด็กๆควรตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดี สำหรับวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันไปแล้ว เด็กๆพอจะแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันได้แล้วใช่ไหมคะ ก่อนจากกัน คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กๆได้ฝึกการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันค่ะ โดยให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาในหน้าที่ 35 และหน้าที่ 36 นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้าน และหมั่นฝึกทบทวนบทเรียน สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ